เออผมต้องขอ กราบสวัสดีทุกคนก่อนเลยนะครับ <laughs> ก็วันนี้ครับผม ผมจะมาสอน วิธีโหลด และวิธีลง เกมเนี่ย Call of Duty Ghosts นะครับผม ก็ เป็นเรื่องไปเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ โหลดมาจากเว็บบิตเลยนะครับ นี่นี่คลิกนี่เลย เดี๋ยวผมจะให้ใส่ลิงก์ไว้ข้างล่าง YouTube เพื่อความ รวดเร็วนะครับผม และความสบาย อ่ะ ไปดูเลย มาคลิกตรงนี้ก่อน พอเสร็จแล้วมันก็จะให้โหลด ไฟล์บิตนั่นเองนะครับ เอ่อ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องมีโปรแกรมไฟล์บิตก่อน ก็ไปหาโหลดกันได้ตามในเน็ตเลยครับ เขียนว่า โปรแกรมโหลดไฟล์บิต เดี๋ยวขึ้นมาเต็มนะครับผม อ่ะ กดดาวน์โหลดกันเลย พอกดโหลดเสร็จ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ขึ้นมานะครับผม จากนั้นเดี๋ยวบิตมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ บิตมันจะขึ้นมาตาม แรงเน็ตของท่านนะครับ เน็ตของท่านมีเยอะแค่ไหนมันก็จะขึ้นมาแค่นั้น บางหรือบางทีเขาปล่อยมา แค่ ห้าร้อย ห้าร้อย เค บี ก็ต้องรับไปแค่นั้น แต่บางอันเขาปล่อยมาหมด แต่ส่วนมากบิตเขาก็ปล่อยหมดนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ มาพอโหลดพอโหลดเสร็จแล้ว สมมติผมโหลดเสร็จแล้ว อันนี้ก็ไม่ต้องไปดูมัน ก็ไปดูที่เก็บ ที่เก็บไฟล์ไฟล์บิต อันนี้ ถ้าของผมนี่ครับ นี่มันจะอยู่นี่ นี่นี่ ถ้าโหลดเสร็จแล้วมันอยู่นี้ แต่ผม โหลดเสร็จแล้วแล้วไปเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์อีกอีกลูกหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ในนี้แทน ถ้าโหลดมาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ เป็นอย่างนี้ เป็นไฟล์อย่างนี้ครับ เป็นไฟล์อย่างนี้เสร็จ มันง่ายมากครับผม กด คลิกไปที่ Setup Next อันนี้มันต้องการพื้นที่ฮาร์ดดิสก์นะครับ สามสิบจิกเลย อ่ะ ผม ผม ผมตีให้สาม สามสิบจิกเลย หรือเอายี่ ยี่สิบเก้าจิกก็ได้นะครับผม ก็พอ ก็ใครจะเอาเซฟไปได้ไหนก็เชิญเลยครับ แต่ผมเอาได้ซีเนี่ยแหละ ก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อน นี้ก็เปลี่ยนตามนะครับผม next ไอ้นี่ don't to con อะ อะไรวะ เออ นั่นแหละ ไม่ต้อง ไม่ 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 ไม่ต้องไปสนใจ <laughs> กด next ไป ก็ติ๊ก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 ให้หมดนะครับ เพื่อความเรียบร้อย และเล่นเกมได้นะครับ ต้องติ๊กหมด หมดนี่เลย อันนี้ก็เอาตัวเกมไว้หน้าเดสก์ท็อป อะไรภาษาอังกฤษ ผมอ่านไม่ค่อยออกหรอก นั่นแหละ นั่นแหละ กด in install เลยครับ อ่า งั้นเดี๋ยวผมจะหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะครับผม มากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็รอเกือบสองชั่วโมงเลยนะครับ การลงเกมนี้ ไม่รู้นะครับผม แต่เครื่องผมเกือบสองชั่วโมง อ่า เดี๋ยวถ้าครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว่ามันต้องทำยังไงต่อ ฟังเพลงรอไปกัน <laughs> พอเสร็จแล้วนะครับ มันจะร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เสร็จ มันจะลงไอ้พวก เรียกว่าอะไรวะลืม DirectX เออ ลงโปรแกรม DirectX ให้โดยไม่ต้องไปทำอะไรอะไรเลยนะครับ มันจะลงให้เองนะครับผม หมดเลย ทำให้ ทำให้เองทุกอย่าง เราก็แค่รออย่างเดียว มีหน้าที่รออย่างเดียวนะครับ รออยู่ก็ไป ดูเว็บผมกันหน่อยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่แหม นี่นี่นี่เว็บเว็บเว็บ นี่นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ Google ก็ได้ พิมพ์ Google ว่าเกมเทพนะครับผม ก็สามารถเข้าได้เหมือนกัน เข้ามาที่เฟซผมก่อนก็ได้ก็ไลค์หน่อย <laughs> แล้วก็เข้าอันนี้เลยนะครับผม เว็บเกมเกมเทพ ดูหนังฟังเพลงโหลดเกม พี ซี ได้หมดเลยครับผม นี่ครับ เยอะแยะ โอเคครับ เราไปดูเกมกันต่อ รอรอก่อน ตอนนี้มันกำลังลง DirectX อยู่นะครับ ก็ต้องรออย่างเดียว ฟังเพลงกัน ฟังเพลงไปก่อน
นานที่สองเราแยกทางผ่านวันที่ทุกข์ทรมานกลับไปไม่เหลือใครต้องการชีวิตว่างเปล่าอีกครั้ง เกือบลืมว่าฉันเคยมีใครเรานั้นเคยรักไป มีเธอ ตลอดไป
กันเลยนะครับผม ไป ผมใช้เวลาในการโหลดร่วมๆก็ประมาณ เอ้ย การไม่การโหลดสิ การ ลงเกม ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยนะครับ เป็นเกมที่โหดมาก แต่ถ้าเครื่องไหนมันแบบดีกว่าของผมหน่อยก็อาจจะเร็วกว่านี้อีกนะครับผมในการลงเกมและการโหลดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูไปเทส เทสเกมกันเลย ขอปิดโปรแกรมนี้ก่อนนะ เพราะเครื่องผมมันก็ แย่แย่ ปิด โฮม มาเดี๋ยวเดี๋ยวเรา ปื๊ด นี่นะครับผมก็เดี๋ยวเข้าไปชมตัวเกมกันเลยนะครับ เครื่องผมรู้สึกได้เลยว่าแหลกอะ
It was a different time, a different enemy.
เนี่ย จริงๆจริง
Sixty men from Tier one teams were sent to face down a force of five hundred enemy fighters.
ไม่ได้โกหก โอ้
Their objective? To force the enemy back from a civilian hospital and keep its occupants alive.
ผม ผมโอ้โหผมจะแบบให้มันเล่น
For three days they held their ground,
เล่นได้ก็พอนะครับ แล้วผมก็
but the enemy's numbers were too great.
จะ เอาแค่เล่นได้
The sixty were cut down to fifteen. They wouldn't last another night, and the enemy knew it.
รู้สึก
Under the cover of darkness,
รู้สึกได้ว่าแหลกมากเลยเนี่
they evacuated the hospital, sending only one of their own to lead the way.
ย
The rest returned to the line and took up positions beneath the bodies of their fallen brothers.
แป๊บเดียว แป๊บเดียว
As they lay in wait, the blood from the dead poured over them. The sand stuck to their skin like a shroud,
นี่มาละ
changing them,
นี่นะครับ
anointing them.
เทสว่าเล่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ้าว เดินหายไปหมดเลย วะ
Those things used to freak the hell out of your mother.
นี่นะครับผม เทสแล้ว
Yeah, we'll get a couple more of them before everything settles down.
เล่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ โหแต่แหลกอะ เพราะว่าเครื่องผมมันไม่ค่อยดีนั่นเอง
Wind's starting to pick up, too.
ไป test test แค่เนี้ยนะ test ว่าเล่นได้ก็พอละ ไปละ ขอบคุณมากครับผม
Dad? Let's just get to the house. Make sure nothing got damaged.